เป็น ยมกปาฏิหาริย์ ทางขึ้นที่ เรียกว่าที่ทำปาฏิหาริย์ของพุทธเจ้า ที่เสด็จขึ้นไปดาวดึงส์ อินเดียนเขาเรียก Buddha Airport Buddha Airport แล้วก็ สัตว์เยอะนก ยุงตัวเบิ่มเลย ต้นไม้ ยุงเยอะ อ่าเหนื่อยเหมือนกัน สุดยอด ดี ยมกปาฏิหารย์ สถานที่ เสด็จขึ้นไปบน สวงสวรรค์ ของพุทธเจ้า เป็นที่ มีความ สำคัญ ที่ แสดง ปาฏิหาริย์ เสด็จขึ้นไปโปรดมารดา ของ พระพุทธเจ้า ฝั่งโน้นก็จะเป็นที่แท่งน้ำก็จะเป็นวัดบุพาราม เป็นที่ เสด็จขึ้นไปบนสองสวรรค์ของ พระพุทธเจ้า มาเป็น ยมกปาฏิหาริย์ ที่ ความสำคัญชาวพุทธก็ได้มา บูชา สถานที่ เป็น ส่วนให้เราได้ รู้ได้เข้าใจ ยมกปาฏิหาริย์ เป็น ที่สำคัญ ที่ มี ยมกปาฏิหาริย์ ยมกปาฏิหาริย์สถานที่ เสด็จขึ้น ดาวดึงส์ของ มหาสาวกเจ้าเป็นที่ แสดงปาฏิหาริย์ธรรมเทศนาเสร็จ ผมก็ได้เสด็จขึ้นไปที่ สวรรค์ชั้น ดาวดึงส์ เพื่อโปรดมารดา อันที่มารดาสวรรคตก็ไปเกิดอยู่สวรรค์ชั้นดุสิต แต่ว่าเนื่องจากดุสิตมันเป็นชั้นสูง เทวดา ต่ำก็ไม่สามารถจะขึ้นไปได้ พระองค์จึงได้ไป โปรด ที่ สวรรค์ชั้น ดาวดึงส์เพื่อว่า ประชาชนทั้งหลายเออหรือเทวดาทั้งหลายก็สามารถที่จะ มา ขึ้นมาได้มาสัมผัส แต่ถ้าไปที่ ดาวดึงส์แล้วก็จะไม่สามารถที่จะมา ชั้นสูง หรือว่าไม่สามารถจะขึ้นมาชั้นสูงได้ แต่ชั้นสูงนั้นลงไปข้างล่างได้ หรือว่าเป็น ส่วนสำคัญที่ เวนมกปาฏิหาริย์ก็เป็น กาที่ มีความ สวยงาม ก็ มีชาวพุทธเมียนมา มา บูชา ตั้งแต่เช้า นี่ก็เจ็ดโมง ถือว่าอากาศ ดี พระเจ้าก็เสด็จขึ้นดาวดึงส์ตรงสถานยมกปาฏิหาริย์นี้ แล้วก็เสด็จ ลงไปก็ห่างจากนี้ไป ก็ สี่ร้อยแปดสิบ กิโล ถือว่าเป็น ที่มีความ สำคัญที่เรา ชาวพุทธ มา มารู้มาเห็นมาเข้าใจ มาสร้าง บุญสร้างกุศล ที่ เป็นสิ่ง มีความสำคัญ ก็เสด็จเสด็จ ไปโปรดมารดา มาเลย ทำการบูชา อากาศดีที่ยมกปาฏิหาริย์ นี่เป็น สถานที่แสดง ยมกปาฏิหาริย์ ที่เสด็จขึ้นดาวดึงส์ของ สัมมาสัมพุทธเจ้าที่ เมืองสาวัตถีนี้ก็ใน สมัยก่อนก็ เรียกว่าเป็นแคว้นที่ มีความ สำคัญแล้วก็เป็นแคว้นที่ มีประชาชนจำนวนมากที่มาอยู่ เป็น เมืองที่มีความ สำคัญ พระเจ้าก็อยู่ เมืองนี้นานถึง สิบเก้าพรรษา แล้วก็อยู่ที่วัด บุพารามอีกหกพรรษาก็รวมเป็น เอ่อ ยี่สิบห้าพรรษา หรือว่านานที่สุดที่อยู่ ที่ ปกติก็อยู่ใน แต่ละที่ก็พรรษาหนึ่งครับไม่ไม่มาก อันนั้นที่ตรงนี้ก็ อยู่นานที่สุดครับก็คือ เอ่อยี่สิบห้าพรรษา วัดเชตวันสิบเก้าพรรษาวัด บุพารามอีกหกพรรษารวมเป็นยี่สิบห้าพรรษา ที่พระพุทธเจ้าอยู่ที่เมืองนี้ครับ